เดี๋ยวผมจะลองนะครับ sample แอปเปิลไม่ใช่นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ในการแซงนะครับ นะครับ ผมจะแซงด้านหน้านะ ผมมองกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับ มีรถ นับ 1 2 3เขาไม่ขึ้นมาครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ เบี่ยงเลนเข้ามาครับ สวัสดีครับ ผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการขับรถนะครับ มีเพื่อนๆนะครับ หลายคนถามเข้ามาว่าพี่ตั้มครับ ผมอยากขับรถออกต่างจังหวัดไปไกลๆแต่เราจะมีวิธีเริ่มยังไงอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการขับรถออกต่างจังหวัดนะครับ เริ่มจากขับใกล้ๆก่อน เดี๋ยวผมจะทำเป็น guideline สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะทำเป็น guideline ทำเป็นแนวทางนะครับ วิ่งจากกรุงเทพนะครับ ไปอยุธยานะครับ ใกล้ๆแค่นี้นะครับ ไม่ไกลนะครับ ขับรถออกไปปุ๊บไม่ไกลเลย ก็ เป็นสถานที่จริง เป็นถนนจริงนะครับ การ มุมมองก็เป็นมุมมองคนขับจริง ๆ นะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนมือใหม่ ใครที่ยังไม่กล้าลองไปใกล้ๆก่อน ดูคลิปนี้เป็นแนวทางก่อนนะครับเป็นยังไงไปดูกันครับ แต่ก่อนที่จะไปดูครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดแล้วใช่ไหมครับ ถ้ากดแล้ว ไปดูกันครับ นะครับ ใครจะขึ้นเหนือนะครับไปอยุธยานะครับ บางปะอินครับ วิ่งมาเส้นวิภาวดีนะครับ แล้วก็ขับรถมาครับ มันจะมีป้ายบอกว่าบางปะอินอยุธยาชิดซ้ายนะครับ ถ้าเราตรงไปเนี่ยมันจะไปสระบุรีโคราชไปทางภาคอีสานนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับมาครับ ไปที่บางปะอินครับ ไปบางปะอินถ้าเพื่อนๆนะจะไปอยุธยานะครับ ต้องเลี้ยวซ้ายบางปะอินไปนครสวรรค์นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆเลี้ยวมาปุ๊บนะครับ ชิดซ้ายนะครับ ชิดซ้ายมาปุ๊บจะมีลูกศรนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ จะมีลูกศรชี้ว่าบางปะอินนครสวรรค์นะครับ อยุธยานะครับ ขับตรงไปเลยครับ เมื่อวิ่งเข้ามาแล้วนะครับปุ๊บปิดไฟเลี้ยวครับนะ ขับตรงมาครับ แล้วอยู่เลนกลางนะครับ ถ้าเราอยู่เลนขวาสุดเนี่ยมันจะตรงไปนู่นเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะขึ้นทาง ไปทางอยุธยานะครับ นครสวรรค์บางปะอินนะครับ วิ่งเลนกลางนะครับ ถ้าเลนขวามันจะ ไปทางสระบุรีหรือว่าวกกลับเข้ากรุงเทพนะ ให้วิ่งเลนกลางนะครับ แล้วตามไปเรื่อยๆครับ ดูป้ายนะ เห็นไหมครับ นครสวรรค์บางปะอินอยุธยาลูกศรชี้ลง ชี้ลงเลนไหน ไปเลนนั้นครับผมมานะครับ เมื่อขับรถมาปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นสะพานครับ นะครับ มันจะขึ้นสะพาน แล้วเราก็ขับตรงมาครับนะครับ ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ ขึ้นสะพานมันจะเป็น2เลนนะครับ มันจะเป็น2เลนก็ระวังนะครับ รถจะมีรถแทรกรถอะไรเนี่ย ต้องระวังดีๆครับ ขับมาครับ ขับมาเรื่อยๆนะครับ ขับตรงมาเรื่อยๆครับ ทิ้งระยะห่างจากคันหน้านะ พี่ตั้มครับ ทิ้งระยะห่างประมาณไหนดีครับ กี่เมตรดีครับ ทิ้งระยะห่างประมาณนี้ครับ ตามคลิปเลยนะ ให้เรามองเห็นพื้นถนนนะครับ แล้วก็ กระโปรงของเราเนี่ยอยู่ใต้ล้อหลังของเขานะให้เรามองเห็นถนนนะครับประมาณนี้เลยพี่ตั้มครับตอนนี้พี่ตั้มวิ่งเท่าไหร่ครับตอนนี้วิ่งอยู่ราวๆ70นะครับ70ปลายๆ80ต้นๆครับลดลงเนินนะครับไหลเรื่อยๆครับนะเมื่อเราวิ่งมาปุ๊บกลายเป็นว่าเราอยู่เลนขวานะครับดังนั้นเราต้องเข้าเลนกลางครับมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับมีรถมาไหมไม่มีครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บนะครับเข้ามาอยู่เลนกลางครับ เมื่อเข้ามาอยู่เลนกลางเสร็จแล้วนะครับเราวิ่งเลนกลางตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ถนนสายนี้นะผมจะบอกเพื่อนๆว่า ความเร็วสูงสุดนะครับ อยู่ที่120กิโลเมตรนะแล้วก็เลนกลางเนี่ยก็จะวิ่งราวๆ100กิโลเมตรนะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆครับวิ่งเลนกลางก็วิ่งราวๆ100กิโลเมตรนะครับวิ่งไปเรื่อยๆนะทิ้งระยะห่างจากคันหน้าดีๆครับแล้วก็พอเส้นนี้ พอลงสะพานมานะครับ มันก็จะมีปั๊มน้ำมันหลายๆปั๊มทางฝั่งซ้ายมือนะครับ เป็นระยะระยะนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนปวดฉี่นะครับหรือว่าฉี่บ่อยๆนะครับก็สามารถแวะปั๊มได้เลยนะครับแล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ ปั๊มมันจะมีเป็นทอดๆทอดๆนะห่างกันประมาณสัก2-3 กิโลเนี่ยแหละครับ มันจะมีหลายๆปั๊มต่อกันนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับวิ่งเลนกลางมาครับวิ่งเลนกลางมานะครับแล้วก็เนี่ยความเร็วอยู่ที่ราวๆ70-80นะครับขับเรื่อยๆครับขับตามกันไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะรถใหญ่รถเล็ก รถที่เขาวิ่งเร็วนะครับเขาก็ไปวิ่งเลนขวากันเห็นไหมครับเขาไปวิ่งเลนขวากันเรามือใหม่นะครับเราก็วิ่งเลนกลางไปเรื่อยๆเลยครับนะวิ่งเลนกลางทิ้งระยะห่างจากคันข้างหน้าประมาณนึงพี่ตั้มครับผม ว่าเราวิ่งเลนกลางเนี่ย มันอันตรายพี่ตั้มครับรถมันเยอะเหลือเกินทั้งซ้ายทั้งขวา ผมไปวิ่งเลนสองได้ไหมได้ครับไปวิ่งเลนสองกันนะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปวิ่งเลนสองกันนะครับมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีรถมาไหมไม่มีครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับเข้ามาปุ๊บวิ่งเลนสองโอ้โหพี่ตั้มครับ ทำไมเลนสองมันโล่งเงี้ยครับเลนสามเลนสี่เขาไปออกันทำไมครับเอ้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ยคนไทยชอบไปออกันเลนขวาสุดอะทั้งๆที่เลนสองเนี่ยโล่งๆเลยนะ เรามือใหม่ครับ เรามือใหม่แล้วก็วิ่งเลนซ้ายเลนสองไปเรื่อยๆดีกว่านะ โล่งๆดีครับเนี่ยครับมันก็จะมีปั๊มน้ำมันลายทางเลยนะเรื่อยๆเลยนะครับทีนี้เราขับไปครับ ขับไปเรื่อยๆเลยครับ เส้นเนี้ยถ้าเราจะไปอยุธยานะมันก็จะเป็นเส้นตรงๆหน่อยหรือว่าเราจะขึ้นเหนือไปนครสวรรค์ไปลพบุรีอะไรเงี้ยไปสิงห์บุรีเงี้ยนะครับไปพิจิตรนะไปพิษณุโลกเงี้ย โอ้เส้นตรงยาวๆเลยครับเราก็วิ่งเลนสองเนี่ยไปยาวๆเลย <laughs> นะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยนะครับไม่กล้านะก็นี่ครับ วิ่งยาวๆเลนสองไปพี่ตั้มครับถ้าเกิดว่าเรา เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเลนไหนเนี่ยครับมันมีนะครับตรงพื้นถนนมันมีบอกแล้วก็ข้างทางนะครับ เนี่ยมันมีบอกนะป้ายข้างทางนะครับดูนะครับเนี่ยครับป้ายข้างทางมันมีบอกนะครับบอกว่า เลนกลางหนึ่งนี่ครับ เลนกลางวิ่ง100นะครับเลนขวาสุดวิ่ง120แช่ปลายยาวๆใครขับเร็ววิ่ง120ก็ไปวิ่งเลนขวานะครับ นะครับมีบอกมาเลยนะทั้งป้ายข้างทางทั้งบนถนนแล้วก็ด้านบนด้วยนะครับเห็นไหมครับซ้ายสุด80กิโลเมตรเลน2เลน3วิ่ง100กิโลเมตรนะครับ เลนขวาตรงส่วนนี้ถึงจุดนี้ให้วิ่ง100นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องทำตามกฎจราจรนะครับวิ่งไปครับ ห้าม ป้ายที่เขาบอก100นี่คือไม่ได้หมายความว่าให้เราแช่ร้อยนะ มันหมายความว่าห้ามวิ่งเกินนะครับเข้าใจให้ถูกต้องด้วยนะมือใหม่นะครับถ้าป้ายบอกว่า120นั่นหมายความว่าเพื่อนๆห้ามวิ่งเกิน120ถ้าเพื่อนๆวิ่งถ้าป้ายบอกว่า เลนนี้วิ่ง100เพื่อนๆก็ห้ามวิ่งเกิน100นะครับไม่ใช่ว่าให้เราแช่100นะดังนั้นมือใหม่ตายเลยครับโอ้โหเพิ่งหัดรถขับรถวันแรกพอวิ่ง จะขึ้นไปอยุธยาไปลองหัดขับรถซะหน่อยให้วิ่งแช่ร้อยก็ไม่ไหวนะพี่ตั้มนะใช่ครับเราก็วิ่งได้แต่ห้ามเกินตัวเลขที่เขาบอกนั่นแหละครับนี่ก็คือวิธีการดูป้ายนะครับ พี่ตั้มครับวิ่งเลนกลางเราไปวิ่งเลน2ดีไหมครับเลนกลางนี่รถเยอะเลยมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีรถมาไหมไม่มีครับไม่มีแล้ว เบี่ยงเลนมาครับเบี่ยงเลนวิ่งเลน2กันครับโอ้ยพี่ตั้มครับผมแล้วชอบเลน2จริงๆเลยโล่งๆวิ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับพี่ตั้มครับตอนนี้พี่ตั้มวิ่งเท่าไหร่ครับนี่ครับวิ่งประมาณ90ไปปลายๆนะครับวิ่งแช่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ sample Apple ไม่ใช่นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับในการแซงนะครับ นะครับผมจะแซงด้านหน้านะผมมองกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับมีรถ นับ1 2 3เขาไม่ขึ้นมาครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ เบี่ยงเลนเข้ามาครับเบี่ยงเลนเข้ามานะครับถ้าเรามองนะครับมองด้านข้างแล้ว เราไม่มั่นใจว่าเขาจะขึ้นมาไหมหรือว่าเขาจะอะไรยังไงนะครับเรานับเลยครับ1 2 3ปุ๊บถ้าเขาไม่ขึ้นมาเราเปิดไฟเลี้ยวไปเลยนะครับแสดงว่าเราความเร็วของเรากับของเขาคงที่นะครับดังนั้นเมื่อเราจะแซงเราก็ต้องเติมคันเร่งด้วยนะ นะครับทีนี้นะครับเราก็ขับตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะเวลาขับรถปุ๊บ ออกต่างจังหวัดอยากไปเที่ยวเริ่มจากใกล้ๆก่อนผมแนะนำเลยไปอยุธยาไปไหว้พระเก้าวัดนะครับ หรือว่าจะไปปทุมนะครับถ้าอยู่แถวทางโซนสมุทรปราการก็ลองขับรถไปนู่นครับก็ไปทางนู้นเลยครับบางปูบางแสนอะไรอย่างนี้นะ ก็ไปทางนู้นได้เลยนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆมือใหม่นะครับอยากลอง ขับออกต่างจังหวัดถ้าทางฝั่งบางกะปิหนูก็ไปนู่นฉะเชิงเทราไปได้เลยนะครับโอ้พี่ตั้มรู้เส้นทางเยอะเนาะผมก็เดาๆเอานะครับไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะถ้าเพื่อนๆนะครับลองคอมเมนต์ดูหน่อยว่าผมที่ผมแนะนำเนี่ยถูกไหมนะครับถ้าไม่ถูก <laughs> ผมก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมก็งูๆปลาๆเหมือนกันนี่แหละนะครับเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์หน่อยนะถ้าทางนู้นน่ะ ถ้าไปทางโน้นมันใช่ไหมคอมเมนต์ให้ผม รู้ด้วยนะว่าผมผิดหรือถูกนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆขับรถมาเนี่ยนะครับ มันก็ ประมาณนะครับมือนี่เหงื่อแตกพลั่กเลยนะครับวิ่งเลนกลางวิ่ง80พี่ตั้มเอ้ย ทั้งชีวิตวิ่งมา40 50วิ่งในเมืองไปทำงาน ห่างจากที่ทำงานกับคอนโดห่างกันแค่ ไม่ถึง10กิโลขับวนอยู่เงี้ยพอวิ่งออกมาเนี่ยเหงื่อแตกเลยจะทำยังไงดีล่ะ อย่างนั้นเราก็ต้องหาปั๊มนะครับก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับเลี้ยวเข้าซ้ายมาปุ๊บนะครับ เลี้ยวมาปุ๊บนะครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายอีกทีนะครับ เลี้ยวเข้ามาปุ๊บนะครับเปลี่ยนเลนเข้ามาครับ แล้วเราก็จะเข้าปั๊มกันนะครับเรามาดูวิธีการเข้าปั๊มกันครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายรอเลยครับนะครับแตะเบรกนะครับวิ่งเข้าไหลทางนะครับ วิ่งเข้าไหลทางนะครับแล้วดูครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีมอเตอร์ไซค์มาไหมนะครับไม่มีครับแล้วเลี้ยวครับกระจกมองข้างนะครับเลยมาถึงขอบฟุตบาทแล้วเลี้ยวครับหมุนให้ไวครับหมุนให้ไวนะครับแล้วคืนมาครับตรงเข้ามาครับ นะครับเมื่อตรงเข้ามาแล้วเราก็ขับไปนะครับมองหาป้ายที่เป็นป้ายห้องน้ำนะครับส่วนใหญ่มันจะอยู่ด้านหลังปั๊มนะครับเรามองทางฝั่งซ้ายมีไหมไม่มีครับพี่ตั้มครับดังนั้นเราต้องมองไปทางฝั่งขวาครับ ฝั่งขวาเจอแล้วครับพี่ตั้มครับทางนู้นเลยนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะเปิดไฟเลี้ยวขวาเข้าไปครับ เราก็จะหาที่จอดกันนะครับ จอดตรงไหนดีนะจอดตรงข้างๆคันสีดำนี่ข้างหน้านี่แหละครับเราเข้าเอาข้างหน้าเข้านะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับให้นะครับ พวงมาลัยตรงกลางอยู่ตรงโลโก้ครับแล้วหมุนซ้ายครับหมุนซ้ายโค้งมาครับค่อยๆปล่อยรถไหลช้าๆนะครับมีความรู้สึกว่ารถตั้งตรงกับซองครับคือล้อตรงครับ พอขับตรงมาปุ๊บโยกซ้ายโยกขวาหน่อยเพื่อให้รถตรงซองนะครับกระจกมองข้างนะครับเท่ากันปุ๊บหยุดรถครับ ทีนี้เราก็หยุดรถนะครับแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำทางฝั่งนู้นได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าห้องน้ำห้องน้ำอยู่ทางนู้นนะครับแล้วก็ เดินเข้ามาขึ้นรถปุ๊บเรียบร้อยแล้วนะครับคันนู้นเขาก็ออกไปแล้วนะคันข้างๆเรานะครับทีนี้นะครับเราก็จะออกบ้างล่ะนะครับเรียบร้อยนะครับมีรถอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับวิธีการถอยนะครับใส่เกียร์ถอยหลังนะครับปุ๊บ ใส่เกียร์ถอยหลังครับนะครับแล้วเราก็ถอยมาตรงๆก่อนนะครับถอยมาตรงๆปุ๊บนะครับ พอกระจกมองข้างนะครับถึงล้อหลังนะครับเพราะฝั่งขวาเนี่ยมันไม่มีรถใช่ไหมพอกระจกมองข้างถึงล้อหลังแล้วหมุนพวงมาลัยได้เลยครับหมุนให้หมดครับ ดูกล้องมองหลังด้วยนะด้านหลังมีรถมาไหมนะครับดูกระจกมองข้างนะครับด้านหลัง ฝั่งนู้นมีรถมาไหมฝั่งขวามีรถมารอเข้าซองไหมไม่มีครับดูกระจก ดูกล้องมองหลังอีกทีนึงครับพอรถออกมาปุ๊บนะครับคือล้อตรงก่อนคือล้อตรงเสร็จแล้วนะครับเหยียบเบรกนะครับแล้วก็ให้รถหยุดแล้วก็ใส่เกียร์ดีครับหมุนขวาออกไปครับหมุนขวาออกไปรถตั้งตรงนะครับรถตั้งตรงปุ๊บคือล้อตรงครับช้าๆนะครับเดี๋ยวเราไปเลี้ยวขวา นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมนี่คือห้องน้ำนะครับอ่ะเลี้ยวขวาครับ เปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ หมุนโค้งออกมาครับ โค้งมาเรื่อยๆครับ โค้งตามทางมานะครับ โค้งมาเรื่อยๆ ระวังรถถอย ระวังรถเติมน้ำมันให้ดีๆนะครับอ่ะทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าโอ้เราจะออกถนนใหญ่กันยังไงนะครับ พี่ตั้มครับ ผมอย่างนี้ครับ ผมกลัวมากเลยครับ รถวิ่งมาเร็วมากจะออกยังไงครับอ่ะไม่เป็นไรครับ เราค่อยๆไปนะครับ เรามือใหม่นะครับ ด้านหน้าเรามีรถถอยระวังด้วยนะครับอ่ะเราขับตามเขาไปเลยครับอ้าวทำไมเขาวิ่งอย่างนั้นอ๋อเขาจะไปจอดฝั่งนู้นโอเคไป เราไปกันครับนะ วิ่งมาปุ๊บนะครับ ถ้าวิ่งแถวนี้ต้องระวังมอเตอร์ไซค์เขาวิ่งสวนเลนมานะ ต้องระวังครับอ่ะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายมองขวาก่อนครับ มีรถมาไหมนะครับค่อยๆมาครับ ค่อยจี้มาค่อยๆโค้งมานะครับ เราจะไปเลนหนึ่งนะครับ ดูก่อนนะครับ มีพี่ใหญ่มาครับ เห็นไหมพี่ใหญ่มาให้พี่ใหญ่ไปก่อนนะครับ เปิดไฟเลี้ยวค้างไว้ครับ ให้พี่ใหญ่ไปแล้วเราตามพี่ใหญ่นะครับ ค่อยๆจี้ไปเบาๆครับ ค่อยๆจี้ไปนะครับ มองฝั่งซ้ายมีมอเตอร์ไซค์มาไหมโอ้มีมอเตอร์ไซค์มาพี่ตั้มครับทำไงดีครับ วิ่งไหลทางไปก่อนนะครับ มองกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหมไม่มีครับ ไม่มีมีรถกระบะข้างหลังบังให้โอ้โหโชคดีจังนะครับ เข้ามาเลนหนึ่งก่อนนะครับ เรามือใหม่เข้ามาเลนหนึ่งก่อนนะครับ ขับตรงไปครับ ขับตรงไปเลยขับตรงไปเรื่อยๆก่อน แล้วเราจะเข้าเลนสองยังไงครับพี่ตั้มครับมองกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหมโอ้โล่งเลยครับพี่ตั้มเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ แล้วเบี่ยงเลนออกมาครับ เบี่ยงเลนออกมานะครับ เบี่ยงเลนออกมานะครับพวงมาลัยผมหมุนนิดเดียวเองนะครับ เมื่อเข้ามาอยู่ในเลนแล้วปิดไฟเลี้ยวครับ แล้วขับตรงไปครับแบบนี้ครับผมฝนตกพอดีเลยพี่ตั้มครับนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะ ฝนตกครับ ผมแนะนำเลยครับ ผมมีน้ำยากันฝนเกาะกระจกนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ด้านล่างไว้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะ ก็เอาน้ำยากันน้ำฝนเกาะกระจกไปใช้นะครับ เป็นน้ำยาเกรดพรีเมียมเลยนะครับนะครับ เป็นน้ำยาเกรดพรีเมียมทำให้นะครับ น้ำฝนเนี่ยนะครับ มันไม่เกาะกระจกเพื่อนๆดูไหมเห็นไหมเนี่ยน้ำมันไหลเป็นทางเป็นทางทำให้เรามองด้านหน้าได้เคลียร์ชัดเจนนะครับ มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับอ่ะทีนี้ขับตรงไปเรื่อยๆครับนะครับขับตรงไปเรื่อยๆครับ เราก็วิ่งของเราไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับนะครับ ด้านหน้านะครับมีรถช้ากว่าเราอีกไงเราว่าเราขับช้าแล้วนะ ก็ยังมีรถช้ากว่าเราอีกนะครับ ขับไปก่อนครับแต่เบรกเบาๆให้รถชะลอนะครับ ให้มีความเร็วเท่ากันกับคันข้างหน้านะครับชะลอชะลอก่อนนะครับ ทิ้งระยะห่างประมาณนึงครับ ทิ้งระยะห่างประมาณไหนครับพี่ตั้มครับ ทิ้งระยะห่างประมาณ 2-3 คันนะก็คือเรามองเห็นนะครับ มองเห็นพื้นถนนนะครับ ตามไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็ขับแบบนี้แหละครับ เรามือใหม่ เราไม่ต้องรีบครับเกาะกลุ่มไปเรื่อยๆ ตามไปเรื่อยๆนะครับ พี่ตั้มครับพี่ตั้มความเร็วเท่าไหร่ครับตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 70 นะครับ ช่วง 70 นะ 70 กลางๆ ไปถึง 70 ปลายๆนะครับ เราขับตามไปก่อนนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นมือใหม่นะครับถ้าเพื่อนๆออกต่างจังหวัดอย่าลืมนะสติกเกอร์มือใหม่ป้าบนะครับนี่เป็นสติกเกอร์ของผมนะมือใหม่หัดขับนะครับสำหรับสาวๆคนไหนนะอยากได้สติกเกอร์น่ารักน่ารัก นะครับไม่อยากเหมือนใครอยากมีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับแต่ยังคงความน่ารักไว้นะครับนี่ครับสติกเกอร์ มือใหม่หัดขับของพี่ตั้ม TAMIYA ครับเอาไปแปะนะครับรับรองหายห่วงปลอดภัยนะครับใครเห็นใครก็สงสารใครเห็นใครก็รักนะครับ นะครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยใครอยากได้ทักมาได้เลยนะเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้ทิ้งไลน์แอดไว้ข้างล่างนะครับ ทีนี้นะครับ ถึง ตอนนี้นะครับเราขับไปเรื่อยๆครับ มือใหม่อย่างเรานะครับขับไปเรื่อยๆครับพี่ตั้มครับผมว่ามันฝนมันตกเรื่อยๆนะผมอาจจะมองไม่เห็นนะ เราทำยังไงดีครับพี่ตั้มครับ อย่างนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆรู้สึกว่าไอ้น้ำฝนเนี่ยมันเกาะกระจกนะครับไม่มั่นใจไม่ค่อยมั่นใจเราก็ใช้นะครับมือฝั่งซ้ายมือนะครับเอื้อมนะครับไปที่ ก้านฝั่งนี้นะครับแล้วดันขึ้นหนึ่งครั้งครับ ปึ๊บอันนี้คือ manual นะ manual ก็คือมันจะ กระดกขึ้นหนึ่งครั้งนะครับถ้าเรากระดกขึ้นหนึ่งครั้งมันก็จะขึ้นหนึ่งครั้งถ้าเรากดกระดกขึ้นค้างไว้มันก็จะค้างไว้นะครับข้างหน้าเขาก็เบรกกันนะครับเราก็แตะเบรกเบาๆครับ ทิ้งระยะห่างประมาณนึงเผื่อมีการชนกันมีการเกี่ยวกันเราจะได้ไม่เข้าไปยุ่งกับเขานะครับเราจะได้ถึงที่มาโดยสวัสดิภาพนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ขับไปเรื่อยๆเลยนะครับกระดกนะครับก้านปัดน้ำฝนหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมครับทัศนวิสัยชัดเจนนะเรากระจกนี้ไม่เป็นฝ้าเลยนะครับเพราะใช้น้ำยากระจกเกรดพรีเมียมของผมนะมันจะขายพี่ตั้มไม่ขายตลอดเลยแต่ทีนี้ผมก็ต้อง นิดนึงนะเพราะว่าผมทำคลิปก็ต้องมีค่าน้ำมันก็ คิดซะว่าช่วยผมแล้วกันนะครับกราบมิรักแฟนเพลงนะครับช่วยกันคนละกระป๋องสองกระป๋องนะครับเป็นค่าน้ำมันให้ผมทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆนะครับ นะครับด้านหน้าพี่ใหญ่นะนู่นทางนู้นนะครับเลี้ยวเข้ามาเลน2นะครับไม่รู้ว่าหลบอะไรอ๋อเขาหลบเพื่อนกันนะครับดังนั้นเราต้องระวังครับ ขับไปเรื่อยๆครับขับตามไปเรื่อยๆครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ ทิ้งระยะห่างจากคันข้างหน้านะครับถ้าเราเข้าไปใกล้ยกคันเร่งก่อนนะครับจับอาการรถนะครับถ้ารถยังไม่หยุดนะครับอย่างไรเราก็ค่อยเหยียบเบรกนะครับแต่ถ้ารถมันหยุดชะลอลงแล้วก็ ค้างไว้ก่อนนะครับพอเพื่อนมีระยะห่างทิ้งออกไปเราค่อยเติมคันเร่งตามนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ดูนะเวลาเพื่อนๆไปเนี่ยเพื่อนๆดูป้ายดีๆครับเนี่ยมันจะมีป้ายอยุธยาวังน้อยนะครับ บางปะหันอ่างทองอะไรเงี้ยนะครับเราดูป้ายดีๆนะครับดังนั้นป้ายอยุธยามาอยู่เลนซ้ายสุดใช่ไหมครับทีนี้เราจะไปทางซ้ายแล้วนะครับ นะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเจอหน้ารถพี่ใหญ่เต็มคันนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับเบี่ยงเลนเข้ามาครับ เบี่ยงเลนเข้ามาแล้วอยู่เลนนี้ครับแล้วขับตรงไปเรื่อยๆครับ ขับตรงไปนะครับ ขับตรงไปเรื่อยๆครับ ด้านหน้าเห็นไหมครับเพื่อนๆครับป้ายบอกว่าอยุธยาวังน้อยชิดซ้ายครับแล้วก็ชิดซ้ายนะครับตอนนี้เราชิดซ้ายอยู่แล้วเราก็ ขับตรงไปเรื่อยๆเลยครับ เมื่อเข้าไปใกล้ด้านหน้านะครับเราก็แตะเบรกเบาๆครับนะครับแตะเบรกเบาๆนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ นะครับ เอียงเข้ามาในเลนนะครับในหน้าเขาแตะเบรกเราก็เบรกตามนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ กับการขับรถออกต่างจังหวัดนะ ผมทำเป็น guideline ให้เพื่อนๆเข้าใจ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่กล้าออกต่างจังหวัด เพื่อนๆคนไหนยังไม่กล้าขับรถออกไป ไกลๆหน่อยนะครับ วิธีนี้นะครับจะช่วยให้เพื่อนๆขับรถได้มั่นใจขึ้น ใครพอขับรถได้ ใครพอขับรถเป็นลองเริ่มจากใกล้ๆก่อน ไป ใกล้ๆอำเภอใกล้ๆ ตัวเมืองใกล้ๆนะครับ ลองไปดูครับนะครับ อย่างคลิปนี้ก็จากกรุงเทพไปอยุธยาไม่ไกลเลยนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหน อยากสอบถามเพิ่มเติมอะไรยังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาทักทายกันนะครับหรือว่านะครับเพื่อนๆจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับผมมี Facebook กลุ่มนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังขับรถไม่คล่อง ที่ยังถอยเข้าซองไม่แม่น ที่ยังไม่กล้าขับรถนะครับ กะระยะไม่เป็นนะครับ เข้าจอยเข้ามาได้เลยในกลุ่มนะครับ ผมทิ้งด้านล่างนะครับ ผมด้านล่างเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดจอยเข้ามาได้เลยนะครับ ใครคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้เข้ามากราบเรียนเชิญครับผมเข้ามาได้เลย ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ อ๋อนะครับ หน้าปกแบบนี้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้จอยเข้ามาได้เลยครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ